สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายแรมโบ้ในเกม Last Day on Earth ครับ คลิปนี้ก็เป็นการลุยนะครับ ศูนย์ขนส่ง ท้ายฤดูกาลแล้วนะครับ ผมก็กำลังมาตามล่านะ เพื่อที่จะหากระปุกเกียร์รถ ATV ครับ ตอนนี้ผมก็เปิดครบทั้ง 4 กล่องแล้วนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้ผมเจอบอสอะไรครับ โอ้ ส่งท้ายด้วยเพื่อนรักเลย วิ่งเร็วขึ้นเยอะนะ ผมบอกให้เลย ฉลาดขึ้นด้วย เห็นไหม รู้จักยืนรอด้วยนะ โอ้โห โอ้โห จุกมาสเตอร์เว้ยเพื่อน รู้จักไหม จุกมาสเตอร์เว้ยเพื่อน <laughs> สายพริ้วเว้ย หมดแล้วนะกระบอกหนึ่ง ปืนพังอย่างง่ายอ่ะผมบอกให้ ปากเหม็นว่าเพื่อน อุ๊ย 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 เริ่มโดน เริ่มโดน ด่าปากเหม็นทีเดียวโดนเลย อย่าอมเลยเพื่อน เฮ้ย อื้อหือ ฉลาดจริงนะ ไม่โดนด้วยนะ เจ็บไหมเพื่อน โอ้โห รู้จักดักด้วยนะ ปืน3กระบอกเอาไม่อยู่คิดดูแล้วกัน ปรับได้โหดอ่ะผมบอกให้เลย อ่ะมาลุ้นกันครับ สำหรับบางคนเนาะที่ยังไม่ได้ซ่อมรถยกก็อันนี้ ไม่เจออยู่แล้ว แต่มีนะ กุญแจเครนมีแน่นอนแต่ไอเนี่ย ลุ้นไปเถอะฤดูกาลหนึ่งอาจจะได้พิมพ์เขียวซ้ำแผ่นหนึ่ง เหมือนกันกับกล่องเยเนซิสสีแดงอ่ะ บางคนอาจจะวันนี้เพราะว่ามันมีอาวุธไง แต่ผมต้องการเจ้านี่ครับกระปุกเกียร์รถ ATV มาลุ้นกันนะว่าจะได้ไหม แต่ผมบอกก่อนว่าผมเปิดมาฤดูกาลนี้น่าจะ 6 กล่องแล้วอะ ไม่เจอเลยนี่ก็คือกล่องที่7นะ มาทีเถอะเพื่อรถมินิแวนเลเวล30เพื่อน เป็นอะไรที่ไม่คุ้มกับผมบอก อันนี้ได้อันนี้ไม่เป็นไรอ่ะ แจกน้ำมัน แจกอันนี้แจกอันนี้ เอาไปทำอะไรวะ ไอ้นี่เอามาทำอะไรเนี่ย ขยะชัดๆเลย ไม่รู้ว่างานแฟร์มันจะแจกไหมเนาะ กระปุกเกียร์ ATV อ่ะโอเคถือว่าหายคิดถึงกันครับสำหรับคนที่รอผมลงคลิปนะ มันก็วนๆลักษณะอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันไร้สาระครับเลยไม่ได้ลงให้ดู ก็คลิปนี้ถือว่าเป็นการแจ้งข่าวเกี่ยวกับศูนย์ขนส่งเล็กๆน้อยๆนะ ส่วนซอมบี้ที่ใส่เกราะปัจจุบันนี้เกมปรับให้ปืนยิงเข้าแล้วนะครับแต่ว่าเข้าน้อยอาจจะเข้าสักประมาณ 4-5 ต่อนัดไม่ได้เข้าครั้งละ1แล้วนะ ก็ถือว่ายังสู้ได้แต่ว่าซอมบี้มันตีเร็ว พุ่งเข้ามาหาพร้อมกับตัวซอมบี้พุ่งพิษยังไงก็ยังแนะนำว่าใช้ปืนเจาะเกราะ แนะนำเป็น Equalizer นะยิงให้มันตายก่อนไม่งั้นมันตีดูดเลือดตีดูดเลือดอยู่อย่างนั้นนะคุณก็ไม่ผ่านมันหรอก โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ สวัสดีครับ